ไม่ต้องเริ่มเช้าด้วยกาแฟเสมอไปก็ได้นะครับ บางครั้งแค่ปรับจังหวะเล็กๆ ตอนตื่น เราก็สามารถปลุกสมองให้ตื่นได้เอง นี่คือ 4 วิธีที่ช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นตั้งแต่เช้า โดยไม่ต้องพึ่งคาเฟอีนเลย 1. ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่น ตอนนอน ร่างกายขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว น้ำหนึ่งแก้วตอนตื่นจะช่วยกระตุ้นระบบต่างๆ และทำให้สดชื่น 2. เปิดม่านหรือออกไปรับแสงแดดยามเช้า แสงแดดยามเช้าจะกระตุ้นนาฬิกาชีวภาพ บอกสมองว่า เช้าแล้วนะ ถึงเวลาตื่นเต็มที่ 3. ยืดเหยียดเบาๆ เช่น หมุนคอ หมุนแขน หรือแตะปลายเท้า กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดให้สมองได้รับออกซิเจนเต็มที่ 4. ฟังเพลงเบาๆ หรือเสียงธรรมชาติ เปิดเพลงโปรด หรือเสียงนก เสียงน้ำ เป็นการปลุกอารมณ์เชิงบวกให้พร้อมสำหรับวันใหม่ ถ้าคุณไม่อยากพึ่งคาเฟอีนทุกวัน ลองวิธีเหล่านี้ดูครับ ตื่นแบบธรรมชาติ อารมณ์ดี และไม่เสี่ยงติดคาเฟอีนเกินจำเป็น ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ